สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูนุกอีกแล้วนะคะ คุณครูนุกมีแบบทดสอบการพิมพ์สัมผัสให้นักเรียนได้ฝึกกันค่ะ ในเทอมสองนี้นะคะ นักเรียนจะต้องฝึกพิมพ์ภาษาอังกฤษค่ะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัส ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ เพื่อไปที่บทเรียนออนไลน์ของนักเรียนค่ะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่เข้าเรียนนะคะ จากนั้นนะคะ เลือกบทเรียนของรายวิชา ดี เอ็ม แอล ค่ะ จากนั้นตรงคำอธิบายนะคะ จะมีลิงก์ของแบบฝึกพิมพ์ให้นักเรียนได้คลิกเข้าไปค่ะ ให้นักเรียนคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกที่ลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้มาค่ะ เป็นของ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทปิ้งสตัดี้ ดอท คอม นะคะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกที่กล่องข้อความหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเริ่มฝึกพิมพ์ได้เลยนะคะ ก่อนพิมพ์นะคะ นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ แล้วเริ่มฝึกพิมพ์ได้เลยค่ะ นักเรียนพิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้านักเรียนไม่รู้ว่าตัวอักษรอยู่ตรงไหนของแป้นพิมพ์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตแป้นพิมพ์ตรงนี้นะคะ จะบอกตำแหน่งของตัวอักษรที่จะพิมพ์นะคะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนรอสักครู่ค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงการสรุปผลคะแนนที่นักเรียนได้ฝึกพิมพ์ไปนะคะ ผลสรุปการฝึกพิมพ์นะคะ นักเรียนไม่ต้องส่งในบทเรียนออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกพิมพ์ค่ะ เพื่อที่นักเรียนจะได้มีทักษะในการฝึกพิมพ์สัมผัสนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ